สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนการปั๊มไลค์นะครับผมในคลิปรีวิวหรือว่าคลิปวิดีโอสั้นในแฟนเพจกันนะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากจะปั๊มไลค์นี่นะครับผมคลิปรีวิวหรือคลิปวิดีโอสั้นนะครับผมก็สามารถปั๊มได้แต่คนไทยกับชาวต่างชาตินะครับผมพวกไลค์อิโมจิไม่สามารถปั๊มได้นะครับ เราจะมาปั๊มไลค์กันนะครับผมนี่นะครับ เห็นว่าจะเห็นว่ามีอยู่1ไลค์นะครับสำหรับลิงก์การปั๊มนะครับเราต้องเข้ามาที่แฟนเพจนะครับลิงก์การปั๊มก็กดไปตรงจุด3จุดนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับคัดลอกลิงก์นะครับ เราคัดลอกลิงก์มาแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อมานะครับก็มาที่ เว็บไซต์ Tkk-Like นะผมเว็บไซต์ Tkk-Like นะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แบบนี้ครับ พอเพื่อนเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมาที่ช่องสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผมก็กดเข้าไปเลยนะครับ พอเพื่อนกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็มากรอกรายละเอียดทั้งหมดทั้ง4ช่องนี้นะครับผมกรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับผมอีเมลรหัสผ่านรหัสผ่านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผม ติ๊กถูก2ช่องนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอเพื่อนกดสมัครสมาชิกไปแล้วนะผมจะมาหน้านี้นะครับคือหน้าลงชื่อผู้ใช้งานนะครับผมเพื่อนก็ต้องใส่ชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านด้วยนะครับผมเพื่อจะ เข้าใช้งานเว็บไซต์นะครับผม พอเพื่อนใส่แล้วนะครับก็อย่าลืมกดจดจำไว้ด้วยนะครับแล้วก็ลงชื่อผู้ใช้งานกันได้เลยครับ พอเพื่อนลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็จะเข้ามาสู่ตัวเว็บไซต์ของเว็บ TK-Like แล้วนะครับผมแบบนี้ครับ เพื่อนๆก็ต้องมาที่ ครับผมแล้วก็เลือกไปที่ Facebook บริการแนะนำนะครับมาที่บริการนะวันนี้เราจะมาปั๊มไลค์ชาวต่างชาตินะผมเราก็จะเลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวรวดเร็วมากนะครับผมตัวนี้ครับกดเข้าไปนะครับราคาเพียงแค่69 บาทต่อ1ไลค์เท่านั้นนะครับผม กดเข้าไปนะครับเอาลิงก์มาวางนะครับลิงก์โค้ดที่เราจะปั๊มนะครับแล้วก็ใส่จำนวนไปนะครับผมขั้นต่ำคือ300เราต้องใส่ไปครับ300ครับ ราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้นนะก็กดสั่ง ครับ พอเพื่อนสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้ครับขึ้นว่าระบบได้รับสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผม รหัสหรือว่าเลขออเดอร์ของเราคือ 8120 นะครับผมงานค่าบริการและยอดเงินครับผม ต่อมานะครับมาที่ช่อง ประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเพื่อเช็คออเดอร์ที่มีการสั่งซื้อไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผมว่าขึ้นถามว่าอะไรนะ ก็รอดำเนินการอยู่นะครับผมต่อมานะครับมาที่ช่องบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดของเว็บไซต์ TK-Like นะครับผมก็เพื่อนสามารถมาเช็คเรทราคานะครับผมขั้นต่ำเช็คราคากันยิงสูงเลยนะครับ มีทั้ง Facebook นะครับ YouTube TikTok IG ครับผม ครับก็สามารถเข้ามาดู เรทราคาดูขั้นต่ำดูปริมาณกัน ก่อนได้เลยครับ กับช่องทางการเติมเงินนะผมช่องนี้ครับกรณีถ้าวันไหนที่ เติมเงินนะครับผมก็รองรับถึง2ช่องทางกันเลยครับก็มีทั้งสแกน QR Code นะครับสแกน QR Code นี้สามารถสแกน QR Code ได้ทุกธนาคารเลยนะครับผมก็มีโบนัสให้ด้วยนะครับ 3-5% ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Ampao Wallet นะครับ กับช่องติดต่อแอดมินช่องนี้นะครับผมกรณีถ้าวันไหนที่มีปัญหานะครับผมเติมเงินไม่เข้ายิงไม่ขึ้นขอเร่งความเร็วขอเติมยอดขอยกเลิกออเดอร์นะครับก็สามารถติดต่อแอดมิน ของเว็บไซต์ TK-Like ได้เลยนะครับโดยการคลิกลิงก์ไลน์ตรงนี้ครับผมก็จะมีให้บริการนะครับผมสำหรับคนไหนที่มีปัญหานะ ทางฝั่งขวามือนะครับผมก็จะเป็นวิธีสอนการใช้งานประการต่างนะครับผม ครับผม สามารถกดตรงลิงก์นี้เลยนะครับผมก็จะมี คลิปสอนการใช้งานกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่เราปั๊มไปนะครับผมคือหรือยังนะตัวนี้รอไม่นานนะผมไม่เกิน5 นาทีน่าจะเริ่มแล้วนะเริ่มมีการแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วนะครับ ดูกันนะครับผมว่าขึ้นยังนะ ตอนนี้ก็ขึ้นมา176ไลค์กันเลยนะครับผมมันก็จะขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะที่เราปั๊มไปนะครับ ตามเพื่อนคนไหนนะครับผมที่สนใจนะครับผมอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับผมในรีวิวหรือว่าคลิปวิดีโอสั้นใน Facebook นะครับผมราคา นี่ครับผมเว็บไซต์ TK-Like นะครับผมสามารถสมัครด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะพิมพ์ก็ได้นะครับพิมพ์ว่า TK-Like นะครับผม แต่วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมอยากให้ผมสอนการใช้งานตัวไหนครับผมแอปพลิเคชันไหนครับก็สามารถ ใต้คลิปนี้ครับผม ครับ